สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นกจะบอกว่าตัวนี้นะคะคือไฟเบอร์พุงยุบนะคะ ขี้พุ่ง แปด เมตรเลยนะคะ อันนี้คือบริษัทนกจัดแคมเปญนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องผูกขับถ่ายลำบากนะ แล้วก็พุงแบบยื่นนะคะ พุงหนาเอวแบบเขาเรียกอะไรเป็นห่วงยาง อันนี้คือจะเป็นรีวิวนะคะของคนที่ทานจริงนะนะคะร้อยกว่าโลเลยนะคะ ลดเหลือ แปดสิบเก้า โลนะคือรีวิวอีกหนึ่งรีวิวนะคะ แล้วก็พี่คนนี้เขาเป็นเกาต์ค่ะทุกคน นี่เขาทานมาประมาณ หกสิบ วันเนาะลดไป สิบแปด กิโลเลยค่ะ อ่า อันนี้คือจะเป็นนกเอง นกทานหนึ่งกระปุกนะทุกคนหายไป สอง กิโล ซึ่งเป็น สอง กิโลที่เรากินแบบยังกินจุกจิกอยู่ แต่ว่าน้ำหนักมันลดแบบเสถียรเลยทุกคนดู เห็นพุงนกปะ อันนี้คือคุณแม่ลูกหนึ่งนะ <laughs> อ่า อันนี้ก็เป็นรีวิวนะคะของคุณอีฟนะที่นกบอกตะกี้นี้ อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยค่ะ อันนี้คือก่อนทานนะ และนี่ดูหลังทาน นี่แหละทุกคนเป็นสิ่งที่แบบอยากจะให้ทุกคนแบบเข้าไปรับ เพราะว่าตอนนี้คือเขาจัดแคมเปญแจกฟรีอยู่ค่ะทุกคน นี่ไงเขาจะเขียนไว้เลยนะ สินค้าทดลองนะคะ สามารถนะคะจิ้มลิงก์นะคะ หน้าช่อง TikTok ของนกได้นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนนะคะ รับสิทธิ์นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปรับตัวตัวไฟเบอร์ฟรีนะคะ คนละสองซองนะทุกคน มูลค่า สองร้อยสี่สิบ บาทไม่ต้องออกตังค์นะ ประมาณนี้เลย ใครสนใจนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ทักนกได้เลยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า